ยินดีต้อนรับกลับครับคุณหนู คุณหนูครับ นี่เป็นคำสั่งของท่านปัง เชิญคุณหนูกลับเมืองสินทองเพื่อสืบทอดธุรกิจพอตเตอร์กรุ๊ปด้วยครับ
ฉันสืบทอดธุรกิจต่อก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับตระกูลโสพลพาณิชย์ก่อน ตอนนั้นฉันหัวเดียวกับเทียมรีบ ถูกคนตระกูลนั้นเยาะเย้ยและดูถูก
แกทำลูกชายฉันเสียเวลากับแกไปตั้งห้าปี แล้วยังจะเอาเวลาเขาชั่วชีวิตอีกเหรอ ไม่รู้ล่ะ วันนี้แกต้องรีบไปหย่ากับเขาที่อำเภอ เดี๋ยวนี้
คุณแม่หยุดพูดสักทีเถอะ
นี่พี่พาคิน พี่จะปกป้องอะไรนักหนากับอีกแค่ผู้หญิงสามสอนคนหนึ่ง
โอ๊ยกับสามีฉันนะ
เจ็บอะค่ะ
แพตตี้เป็นยังไงบ้างลูก
เจ็บอะค่ะ
อีนางสารเลว แกทำกับคุณหนูแพตตี้อย่างนี้ได้ยังไง ขอโทษเธอซะ
ก็แค่ใช้นามสกุลนันทวัฒน์จะให้ฉันขอโทษ
นันทวัฒน์เป็นใคร แล้วแกเป็นใคร อย่ามาสารแนหน่อยเลย
คุณแม่หยุดพูดนะ
พาคิน แกนี่มันเลอะเลือนจริงๆนะ คุณหนูแห่งตระกูลนันทวัฒน์เอาสัญญา สองพัน ล้านมาให้ตระกูลเรา แกมันถูกวางยาแน่ๆ
คนที่ถูกวางยาน่าจะเป็นพวกคุณมากกว่า แพตตี้ เธอเป็นคนบอกว่าได้สัญญานี้มาใช่ไหม อีกสองสามวันจะเป็นงานพิธีรวมผู้ถือหุ้น อะไรเป็นอะไร เดี๋ยวเราได้เห็นดีกัน
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง